สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องน้องอูร้องสาลป้าบ้านน้องอูปานหน้าหนาวเลยออโต้เนาะโอเคออโต้ไงอืมออโต้ออตจีบตาเมื่อคืนนี้พาไปคลินิกหาหมอแล้วเนาะได้ใหญ่แล้วาตามานี่ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นบ้านน้องอูร้องสาลตอนเศร้าทุกคนพวกบรรยากาศหมอกอู้สุดยอดเลยโอกแ อากาศเย็นคณะทุกคนตอนนี้เอออากาศเย็นสุดๆเลยเนาะเออบรรยากาศสุดยอดเลยนะลูกเนาะคักบ่คักเราลูกเนาะยังไ่ทุกคนลงมาโอ้ว่ะหมอกเต็มหมดเลยบาหลูกอูบนแม่จันกำลังนึ่งเขาคางหมอกดีอ่ะจอนะ อดนะอดเจ็บตาฮะต้มไกลทุกคนตื่น้ามาบรรยากาศดีแท้เดี๋ยวขึ้นหย่มหนาวเนาะเหมาะกงอเดี๋ยวาเอาช่วยมชุเคื่องยนานเดียวนยเดียวะไปมปูนกเออเดียวเขาไปเอาฟันนั่นเนอลูกกริยากลูกกรหางเครื่องก็ไปตามัช่วยงั้น แม่เอาแป้งมแรเข้ามาเอา่<ม>าอไหมเอโตน้นา,นางอา<ไ>ป,ปากในยุลาเน,นะเฮ้ยว่าจอยนางอาปากในยุลาอเอาช่กันก็ร่างแ,แม่ก็ทีไเป็นโรคงาหอมมันลาดช่องหน้านนตอนเช้าน่นะ มาทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาเห็ดปีงไก่แนละ้ทุกคนเนาะตัวโยนังยาก,กินปีงไก่เมื่อเช้านี้น้องอู้ว่าเอาไก่มานเฮ็ดกินก็นเลยถามตัวว่าตัวยัยากกินเมนูอย่างตัวเราบอกว่าอยากกินปีงไก่เอาสิป,ปีงไก่อนะทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะไก่ตัวนี้ง่ายเลยมือ้อฟา้าทองฟ้านะนะทุกคนเนาะทองฟ้าแบบว่า หมาะลงมาเต็มเลย 做一次火了，弟兄们。比莫厉害了，火能燎了。 ี่ทุกคนตัดเครื่องปิ้งไก่อนะ่ะทุกคนเนาะเอาตัดเครื่องเรีวเลยทุกคนเลยเราก็จะเครื่องมาใส่กันนะเราอุ้ใส่พริกไทยไหนหนึงทุกคนพริกไทยเม็ดบูมีอหอกาเลยใส่หนึ่พริกไทยอันผง 材料。Vale วะนี่โหโหไปแหงโพดไปเหล่าไม่บุดเดียวนึงแงวมีไก่ชัน้น ขยายนั่นก่อนแนี看看네้ก่ออาสูงขึ้นได้นหนึ่งเนาะ นี่อะ่ะสน่าเสียดสีเลยทุกคนเอาลงตั้ำๆอ๋อะแล้วค่อยพริกเอาค่อยมันพริกเอานี่มาอีกละ Mira ni es que si me กินแล้วทุกคนเบังแม่จันเอาบีเอากล้วยมาขายเดีย๋ยวจะเอาไว้กินวีนึงก่อนว่าซื้อก,กินกล้วยอยู่แล้วก็จะเอาไว้ป้อนออโตโ้เด <c oughs> หานคานน้อยไก่ซีได้หานคาหญ่เแล้วเด้อ <c oughs> นี่ทุกคนน้องอูปิ้งไก่แล้วแล้วมีปิ้งไก่มีปิงป้งส้มปลาแล้วก็จะมีแจ้วะทุกคนเนาะต้ยเพิ่นขอมาว่าอูถามว่าโตย้ยมื้อนี้เฮ็ดใกล้กินสิเอา สกินยังเตยป่ะสกินปิ้งไก่โอู้กัเลยโอเคอันนี้ก้องห้องน้ำอ่ะทุกคนเนาะแล้วกองห้องน้ำพักพ่อนึงมือได้ไปฮอตปักซันไปเนาะเด้องงเลยเมื่อวานนี้เนาะบอกว่าบอกว่าสีฟ้าวอโต้ไว้เนี่สองชั่วโมงก็มาวันเสาร์ดีไปเกือมาจ็กชั่วโมงเมื่อวานนี้พอนห้าหกบอ ตอนสิบเอ็ดโมง,ม,งมาหอดึกโมง,มงต่างก็พาอันมีนาไปลิ้นเลยเนาะเพราะมีนาก็บม่เคยไปเนาะนี่ห้องน้ำเลยทุกคนเด้อตัวห้องนอนนี่เจ้าเสี่ยวมองไหนนะเขาเขาสิปิ้นเตียงไปทางใดทางปงป้อเยยีมแโอ้เออตื่นเช้ามาแล้วเขาก็สิเปิดป้องเยี่ยมเบื้อง,องวิวเนี่ยบ่ นี่ไปปุงยาเมืองวิวโอ้โหสวยมากมพ่อมีผัวคนนี้ความฝันถึงเป็นจริงทุกอย่างของฝันที่ของฝันที่มีร้านมีร้านตายให้ให้เต็มตัวที่ตะกี้คือวิสุทธิ์เาพฝันตอนเด็กฝันตอนที่ไปหลวงพ่อบางเสียงออโต้อะ ลูกค้ามาซื้อเครื่องนี่วายูเสียงออโต้โบ้ได้ขีวปะปกติตอนเช้าต้องขีเดี๋ยวเมื่อคืนนี่กินนมน้อยเดียวเรือนอะมีแต่นอนออม่นนะนข้อกินกล้วยวี่นึงเด้อ ไอ้เจค่ำหนา้าเจ้าไอเด็กแม่นอันห้วยพ่อตู้ฮะอ,อนันมีพักอันเด็กเกาะอีหิน,น,น,นบอกอ้าวแม่ไอเด็กซี่บอกตอนนั้นเขาก็อีแม่ไปกันอย่างอ้อกละเนอื้อตอนเขาก็อีแม่เขาก็อีแม่ไปเอาปลาซิวอันนี่ปีนี้ก็มีเก้าตี้ปลาซิว่ะ ว่ะตัดข้าวบอ่ะกินไหมจักบริสิมปิงไอซ์ปิงไฟไหมมดดละเรืองอันนี้ป้าปีงใกล้บักแทบแม่ปิงมดเลยก็น้อยเดียวนึงจงแล้วไป มอเบขถ้าหากว่าฟ้าไม่มีอยู่จริงออโต้เจ็บตาลาตาละนอนนอนโดนแหละเปิ้นมาซื้อซื้อนมเดียวเปิ้นก็คอยซื้อก็เกปบกปแกลูกฮาเชื่อบ่เพิ่นมาซื้อนมลูกยางกับมลวยานนันออโต้เมบไปดิฟิตไปก็ไปดิิตยูน่าแม่เพื่อน่ะ ไปกินข้าวกับตับไปอีแม่ปิ้งตับมาเฮอน่ะคนนะ่ะยานี้ไปเอานามมากินเออเฮ้ยสิ่นมเนอา้มากินมก่อนได้อจฮอนน้องอุป,ปอนเขา้าเด้อทุกคนเด้อกินบ่มมืดสามส่วนกินมัดส่วนสองส่วนเซ บาดอันบาดหญ่มาแล้วตุ้มที่แบบเป็นอันที่อย่งน้อยน่ายไปเองไงเนาะแสดงว่ามีภูมิมาเนาะมีภูมิต้านทานละอันมือยังน้อยมันเนื้อมันกันเลี้ยเลื้ยหนึ่งดี๋ยนี้เนื้อมันกันแนงันเลยฟอนตับเลยเด้อแมวตับมาเถอะพอบุญญาลูกบนหอนมัอเซานี่มันก็บหอนได้ก็เอานี่มาบังคือว่าเย็นหน่อยนึงแดดมันแด็ด อันนี้เอาเมื่อได้ไม่เหมือน,นขั่วไก่อย่นะอันเด้ออันขั่วไก่แนตะ่ใส่มันนอะแม่นว่ะอือทอดตัวนี้เอาแล้วกันงาดขานี่ยัดเขานี่บักคักะขั่วปลาลาดขั่วนเลยเอาไปไหว้ดอนนั่นส่วนโต๊ะอ,อันนีดว่ากินเลี้ยวสิไปอันมเมียนเหินเมียนไรล้า,ลางมาเอาโต้จะค่อยน้ำอีแม่ไปอาบน้ำเด้อแม่ยประทัดน,นึงเหมือนฝนมาแล้วโอ้ฝนมาอีกแหละ โมิเอเซฟเล่ะเซบใช่ป่ะมาตอยแม่วาเซฟขนาดัสัตว์กินไก่กินเนาะใส่เลฮันเซบซุ่มปลาเซบกินปิน้งไก่บ้งก่อนอืมไก่ใหม่ดีเนาะ <laughs> เอ็บเลยแซบบคอยตามัเพชรเสนำตัก็นยาช่ตับับอเพชรนนีู่้ีดาีบ่เอืองเพชรเอืองเพชรอะเออิข้าวกินได้อยู่บ่เพชรเองวะลูกแม่สี่มืงก่อนแม่ หายแตกปุบโตหายแตกอืมแลก็หายอืมยักผืนจังก็เย็นเข้าก่อปอนเข้ามือซาวนี่ซาวบับ่อต้มแล้วเอามาปอนอู้บุดได้ต้มให้ลูกแบบว่าเอาไว้ซร้งซ่ามมือทุกคนนะต้มที่กินคราบเดือต้มคราบนั้น ม้าหเหรอลิมันนี่เซียบเซียบมาตัวจ้องคำทุกใจบอกวันนี้กินออก,กินเนื้อกินไล่เนาะกินปิงด้มื่วานอยากินปิงไก่กินปิงเยนยกกนป,ก,นปยกัแรลกสิมันขอบ,บ,รบขอรเซียน,นะขาเฮ็ดเนาะจ้องคที่สูงเลยแต่ ยุดพักมื่อวานนี้ไปพากันมาว่าชิพากันมาซ่อนกุุง่าซันเดเอามาเยูะก็ได้เอามาเลยเนาะหม,มาโดวมือกูมือเวลาปาญา,นา,นาเนี่ยละดอเวลาอุ้ยขอเฮงยานเจ็ดโมงเฮงยานตโตเยแค้าเื่อเงา ลิไฟข้างก่อนอึ้นะเตื่อ่เมือลงไปซ้อนเจ้ากาบอ่ะกาเลยก็หากิโลคือสบายจ้ลามาริดน้ะมานป่ไนนั่นละแม่ตัวจจัช่องสมงมาอดเอาตัวลามานั่งอี้จอหอดช่องสมองไป เอาตัวไม่ได้ไปแม่พ่อนะบ่เขาว่าสรองวงกับน <c oughs> ้ก้วโคกคำมันได้กินเ้าพร้อมห่าเลยนเนาะ <c oughs> ไปดูชิกินเ้าปะดูกินก่อนเนาะปิ้งกตเสีขณะ <c oughs> <อ>ไป็นน้ำแต้ลาได้บอก น้องบริจินโดนแม่อะไรกับต้มอ้อตลอดใส่ยูบดินไมเนี่ยแบบงอมันสิีฮะงมันสิทีบด ลองหาลองานาลเ้กินข้าวกินไร่กินนมมากินไร่แต่พืชบุออน่อจะได้จะตีน ลึ่เบล่งเลงสิคอน้อยก่ตาึ <c oughs> เปลี่ยนอรเนี่เบล่งังเด็การับ

เดือดต้น่ะเดือดหาวมาเป็นอย่างนีง่ะกลินมาขามกระไดแบบ